สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนแพ็คกล่องสำหรับส่งของส่งแมลงนะฮะ ขั้นแรกนะครับ ก็ แพ็คคล้ายๆปกตินะฮะ แต่ว่า เราจะแพ็คให้มันมีอากาศเข้าด้วยนะฮะ คือตรง ตรงนี้ก็ให้มันมีมีมีรูหน่อยหนึ่ง อากาศจะได้เข้าได้ นะ นี่นะครับ อันนี้ อันนี้นะ เห็นไหม มีรูหน่อยหนึ่ง อ่า อากาศจะได้เข้าได้ แล้วคราวนี้พอมาฝั่งข้างใน อันนี้คือกล่องแมลงนะฮะ สมมุติว่าเป็นกล่องแมลง เราก็จะใส่ตัวนี้ครับ กระดาษ ฝอยๆเนี่ย ใครไม่มีก็ใส่เป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ก็น่าจะได้นะฮะ เพื่อเหมือนเป็น ฉนวน ความร้อน แล้วก็ ให้ ให้กล่องมันไม่ดิ้นนะฮะ กันกระแทกด้วย มีไว้ดีมาก เห็นไหม ใส่อย่างนี้ แล้วก็มีช่องอากาศอยู่ข้างในด้วยนะฮะ สิ่งที่ผมกลัวที่สุดก็คือความร้อนเนี่ยแหละ เพราะว่าเห็นหลายเจ้าส่งมาแล้ว โดนความร้อนแล้วมันตาย ถ้าโดนแดดตรงๆก็คือตายเลยนะฮะ เราก็จะใส่อย่างเงี้ย แล้วก็ปิดเข้าไป พอปิดเสร็จปุ๊บ เราก็ ติดเหมือนข้างล่าง ติดให้มัน ทะเยอหน่อยๆ ให้มันเพเยอขึ้นมาหน่อยๆ ให้มีลมหน่อย ไม่ต้องปิดสนิท ติดช่องระบายอากาศให้เขา แล้วก็พออย่างนี้เสร็จปุ๊บ ด้านหลังนะฮะ เจาะตรงกลางหน่อยหนึ่ง เจาะแค่พอให้มันมี อากาศเข้า จะเจาะประมาณแค่นี้พอ แล้วก็กล่องถ้าเกิดมันมีรูเราก็เจาะ เจาะตรงตรงที่มันเป็นสีดำๆมันจะได้ไม่เป็นที่สังเกตนะฮะเวลาเราไปส่งตาม ขนส่งแต่ละที่บางที่เขาก็ ไม่ได้ว่าอะไรบางที่เขาก็ห้าม ส่งแมลงห้ามส่งสิ่งของมีชีวิตนะครับเพราะเขากลัวตายแล้วมันจะไปเหม็นเน่า เพราะฉะนั้นเราต้อง ทำให้ อากาศถ่ายเทนะฮะแมลงเราจะได้ไม่รอด อ่านี่ครับ อ่ะก็อย่างนี้ นี่ก็คือตัวอย่างนะครับ เห็นไหมไม่รู้หน่อย ประเด็นก็คือในกล่องในกล่อง กล่องกล่องอาหารน่ะที่เราแพ็ค แมลงเข้าไปอ่ะ ควรจะปิดให้สนิทนะฮะอย่าให้มันออกมาได้เพราะว่าถ้าเกิดมันหลุดรอดออกมาได้แล้วมันออกช่องนี้นี่ เดี๋ยวพนักงานเขาจะแตกตื่นเอา นะครับ แล้วก็ก่อนส่งก็ ถ้า อธิษฐานได้ก็อธิษฐานนะครับขอให้ส่งไปถึงแบบปลอดภัย โอเคครับจบแล้วครับ